เฮาสิมาเล่นหมากฮอสออนไลน์ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบาดเนี่ย เอาเฮาเดินก่อน อ่ะเดิน เดินก่อน แทงขึ้น เอาขึ้นไปค้ำอยู่สูงๆก่อนเนาะ ขึ้นมานี่ มา เขากินสองเลยเฮาอ่ะ มับเขาให้ เอามันปิดว่ะ ที่ตรงแรก อืม ปาบนี่มันเกิดมาแล้ว จริงๆเขาต้อง แลกแทงสอง หนึ่ง สอง จับกินสอง อืมหนีก่อน อืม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 ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเข้ามาทางนี้ อืม เอาปล่อยมันไป แทงสอง ปาบ ปาบ ไป ไปมันกิน เข้ามุม แทงสอง ปาบ ปาบ เรียบร้อย ซ้ำชนะละไปเขาฮัดอย่างเดียวแล้วห้าบาทเนี่ย ไปปล่อยมันมันเห็นยังไม่ได้แล้ว มาขานี้อืมมันไปขานั้น เอามาตุดขาตรงๆน้ำกันนี่สิไปขังมัน จับกินมึงนะ ขาหดเลยเรียบร้อย ปาบ เอาจบ โอเคครับ